สวัสดีครับ นี่ก็กลับมาพบกับ One Two Crypto อีกแล้วนะครับ ใน episode นี้อยากจะเล่าถึง upcoming project ที่ที่น่าสนใจนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่ง ก็ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆหลายๆ ทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตามโปรเจกต์เหล่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็พยายามเข้าไปให้ได้ Whitelist ในการซื้อนะครับ ซึ่ง Whitelist เนี่ยก็คือการการที่เราเข้าไป engage กับ community ของโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยแล้วในนั้นน่ะแล้วเขามองเห็นว่าเออเราเราแบบมีการ engage จริง มีการช่วยเหลือ community จริง เขาก็จะให้สิทธิ์เราในการซื้อนะครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งแล้วเนี่ยการที่เราได้ซื้อในราคา whitelist เนี่ยมันจะเป็นราคาแบบต้นสายเลย ทีก็ราคาแบบถูกมาก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่ง Ethereum นะครับ แล้วก็ถ้าโปรเจกต์มันปังมาก มันมี volume มี hype ก็อาจจะไปขายได้นะครับ สาม Ethereum ห้า Ethereum ก็ว่ากันไปนะครับ อย่างโปรเจกต์แรกที่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือ Starcatcher นะครับ Starcatcher พวกนี้อยู่ใน Ethereum นะครับ ณ ปัจจุบัน Starcatcher เนี่ย Twitter เขาก็มีคน follow ถึง หกหมื่น กว่าคนนะครับเนี่ย จะมิ้นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาปีนี้นะครับ แล้วก็ founder เขา Bill Trek แล้วก็ Eve Morris พวกนี้มีมีมีชื่อเสียง ในวงการ NFT Ethereum มากนะครับ ก็ art ก็สวยสวยทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Discord เขาปิดไปแล้วนะครับ ก็เขาก็จะปิดปิดเปิดๆอย่างเงี้ยแหละ ก็ก็คือเขาก็จะทดสอบว่าเราติดตาม Twitter เขาจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราติดตามจริงเขาเขาประกาศว่าเขาเปิดเนี่ยเราเข้าไปนะครับ ก็ก็มีโอกาสได้ whitelist นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ตามหน้า Twitter เขาเนี่ยเขาก็จะไป featuring กับโปรเจกต์ อื่นๆที่ขายไปแล้วอย่าง Little Lemon Friend เนี่ยก็เขาก็มีไว้มี collab กันนะครับ ซึ่งเขาก็จะให้ส่วนหนึ่ง ให้ whitelist ส่วนหนึ่งกับอ่า holder ของ Little Lemon Friend อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลายๆโปรเจกต์ก็จะทำอย่างนี้นะครับ เวลาเปิดตัวก็จะพยายาม connect กับโปรเจกต์อื่นๆที่มีชื่อเสียง แล้วก็พยายามอ่า อ่าเชิญเชิญชวนคนที่เป็น holder โปรเจกต์เหล่านั้นอยู่แล้วเนี่ยให้เข้ามาร่วมจอยกันนะครับ ซึ่ง อ่า Starcatchers เนี่ยก็น่าจะน่าจะ perform ได้ดีนะครับเนี่ยเนี่ยมีการบางคนเนี่ยลงทุนถึงขั้น paint กำแพงบ้านตัวเองเลยบอกฉันขอ whitelist เถอะ อยากได้งานตัวนี้มากนะครับ ก็ เราก็จะเห็นได้ว่าฝรั่งเขาจริงจังเรื่องนี้มากนะครับ ก็คนไทยเราก็ไม่ไม่น้อยหน้าทางด้านศิลปะก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ แต่มันก็จะมีวิธีอื่นในการในการขอ whitelist ในการได้รับ whitelist เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ อ่าโปรเจกต์แรก Starcatchers ก็ไปติดตามได้นะครับ อ่าโปรเจกต์ที่สองนะครับชื่อ Weather Weather Report นะครับก็มี หมื่น ตัว อันนี้ยังยังไม่บอกวันที่แต่ว่าก็จะมา อ่าเดือนกุมภาเช่นกันนะครับ ซึ่ง art art ก็จะเป็นแนวแบบแนวตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง อันนี้แทรกนิดหนึ่งอ่ะ ที่เราเห็น art แนวๆนี้เนี่ยมัน มันก็เป็นข้อดีสำหรับโปรเจกต์ NFT นะครับ ซึ่งถ้า Weather Report หรือโปรเจกต์ NFT นะครับ มีกลุ่ม Community เข้ามาติดตามเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ย สมมติจาก หกหมื่น กลายเป็น หกแสน เนี่ย อ่า มันก็มีโอกาสง่ายที่จะมีแบรนด์ใหญ่ๆ ในโลกเนี่ยเข้ามาเข้ามา take over โปรเจกต์ เอาไปใช้เป็น อ่า mascot ของแบรนด์เขาอะไรพวกนั้นก็ ก็ว่ากันไป ก็ก็เป็นหลายๆ เป็นวิธีทางที่ โปรเจกต์ NFT กำลังกำลังทำกันอยู่นะครับเนี่ยก็เห็นคนแบบบางคนลงทุนไปไป paint ไปสัก เนี่ยเพื่อเพื่อแย่ง whitelist เพื่อขอ whitelist นะครับ อ่า Weather Report ก็ ก็ดูดีครับอ่าอันนี้ประกาศแล้วมินวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ไม่ชนกัน นะ ซึ่งราคามินก็ไม่ไม่น่าจะเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง Ethereum นะโอ้โหเนี่ยไป ไปเช่าป้ายโฆษณาเลยอันนี้ก็น่าสนใจทำทำเมืองไทยก็ได้ <laughs> นะครับ อ่า สวยดีครับ art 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 ใช้ได้อ่า Tobii Lasso นี่ก็มีชื่อเสียง แล้วก็ได้ได้โปรโมทมาช่วยกันโปรโมทโปรเจกต์นี้นะครับ ก็อีกหนึ่งโปรเจกต์เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะครับ อีกอันหนึ่ง Wonder Pals นะอันนี้ก็มินวันที่ ยี่สิบสองเยี่สิบหก กุมภาหนึ่งหมื่นตัว ศูนย์จุดศูนย์แปด เห็นไหมเขาจะพยายามไม่ให้มินชนกัน เดี๋ยวมันจะแย่งแก๊สกัน เดี๋ยวมันจะคนมันจะ hype ไม่เหมือนกัน พยายามหลบๆอ่า art ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารัก เส้นเข้มๆอย่างนี้นะครับ เห็นเลยว่าอ่า inspire มาจากพวก Cool Cats พวกนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ Discord ก็ปิดเหมือนกันเนี่ยเขาก็อยากทดสอบเราว่าเราติดตามเขา มากน้อยจริงหรือเปล่านะครับ ก็น่าสนใจอ่าบางบางคนก็สามารถมามามาขอ whitelist มาพยายามแย่งชิง whitelist กันบน Twitter ก็ได้นะก็วิธีการก็คือต้อง follow Twitter เขา like แล้วก็ retweet อันนี้นะครับ แล้วก็แท็กแท็กเพื่อนใน Twitter ของคุณนะครับ แล้วเขาจะทำการจับฉลาก นะครับ อันนี้มีคนทำไปแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย คนนะครับอ่าเนี่ยประกาศแล้ว มีคนชนะแค่ ห้า คนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็เป็น ห้า คนที่ โชคดีแล้วก็น่าจะได้ขายทำกำไรได้นะครับ จาก จากการได้เข้าไปซื้อ whitelist ของ Wonder Pals โปรเจกต์สุดท้ายที่อยากจะพูดนะครับ เป็นของคนไทย ศิลปินของคนไทยนะครับ ชื่อว่า Three Landers นะครับ ก็ศิลปินท่านนี้คุณคุณปอมนะครับ Three Land Boy เนี่ยผมก็ติดตาม มาตั้งแต่แกทำงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังยังยังไม่ได้มีโปรเจกต์เป็น พี เอฟ พี หมื่นตัวนะครับ ก็ไปเขาแกจะทำ one one of one อะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะมา team up กับทางฝั่งฝรั่งต่างชาติเพื่อเพื่อสร้างโปรเจกต์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย Discord เปิดอยู่นะครับ แล้วก็มีคน follow อ่ายังก็ถือว่ามากแล้วแหละ แต่ว่ายังยังมากไม่เท่ากับพวกโปรเจกต์ที่ที่พูดออกมาก็ สองหมื่น กว่าคน Discord เข้าไปได้นะครับ ซึ่ง Three Lander เนี่ย ผมว่า art สวยสวยเลยแหละ มามาแนวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยพยายาม Three Lander ก็พยายามไป featuring กับโปรเจกต์ที่ดังแล้วอย่าง Alien Friends อย่างเงี้ย ก็คือเขาจะให้ Whitelist Spot กับคนที่เป็นเจ้าของ Alien Friends นะครับ ก็ใครใครสมมติใครอยากได้ Three Landers มากก็แบบอาจจะต้องไปควักตังค์ซื้อ Alien Friends เพื่อเข้ามาเข้ามาจับฉลากแย่ง Whitelist ตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะมีการอ่ามีการการสัมภาษณ์อะไรกันใน Twitter ก็เป็นเรื่องปกติอ่าอ่า Robotos ก็เหมือนกันมีไปมีไป featuring กับ Robotos นะครับก็ก็จะเป็นโปรเจกต์ถ้าเท่าเท่าที่ดูจะเป็นโปรเจกต์แนวแนวเดียวกันก็จะเป็นลายแบบการ์ตูนจะเป็นแบบแนวน่ารักน่ารักเหมือนกันนะครับ Doodles ก็มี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 ไป collab กับ Three Landers ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างใน Discord ของ Three Landers เนี่ยเป็นยังไงนะครับอันที่ไอ้สามตัวที่พูดมาเนี่ยมันปิดหมดเลยแต่ Three Landers เนี่ยเปิดอยู่เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับอ่ะงั้นเข้าลองเข้าไปดูเลยนะครับสมมติถ้าเรากดถ้าเรากดลิงก์เข้ามาที่ Discord ลิงก์ตัวนี้ตึ้ง เข้ามาเป็นนี่ก็คือ Discord ของ Three Lander นะครับ Discord ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เขาจะบอกอ่ามีตอนนี้มี member ใน Discord เนี่ยสองแสนกว่าคน นะครับมีบอทสิบสี่ตัว ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรอ่าเขาจะมีหน้าเป็น Welcome อ่าใครเข้ามาเขาจะมีหน้า Welcome มีอ่านกฎเกณฑ์ห้ามพูดคำหยาบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ Security นะครับ แต่หน้าที่ ดู about ก่อนนะก็จะมี road เขาก็จะมี road map พูดถึง road map ของโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไง จะสร้าง community ยังไงนะครับ ก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ทุก NFT project นะครับอ่า มีพูดถึงว่าทีมเนี่ยมีใครบ้างอ่ามี NFT Stubby Evo The Curator Cine dot eth O X Studio อ่านี่ก็เป็นทีมที่เป็นอ่าอยู่เบื้องหลัง ของของโปรเจกต์นี้นะครับ คุณคุณปอม Three Land Three Land Boy เนี่ยก็จะเป็นเป็น ดูแลทางด้าน ศิลปะนะครับ ตัวตัว character ต่างๆนะครับก็ ก็น่าน่าสนับสนุนนะครับ เป็นของคนไทยที่น่าจะไปสเกลใหญ่ ท่านแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ของผมเองก็จะพยายามจะพยายามมิ้นนะครับ หรือไม่ก็พยายามเอา whitelist ให้ได้นะครับแต่ว่าหน้าที่น่าสนใจคืออ่า how to get whitelist นะครับ whitelist หรือ ดับเบิลยู แอล เนี่ยคือสิ่งเดียวกัน เขาก็จะมีพูดเลยว่าเขาคุณต้องทำยังไงถึงจะได้ whitelist อันนี้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สอง กุมภานะครับอ่าง่ายๆเลย คุณต้อง อ่า high quality engagement ก็คือคุณต้องเข้ามาพูดคุยเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วย community นี้อย่างจริงจังนะครับอ่าแล้วก็ อ่าจะมีการแจก whitelist ให้กับ collection อื่นด้วยนะครับอ่าเนี่ยถ้าอันดับหนึ่งก็คือ priority ที่หนึ่งก็คือ organic community ก็คือเป็นเป็นต้องการสร้างให้ Three Lander เนี่ยเป็นสังคมชุมชนจริงๆนะครับอ่าที่สองก็คือใครที่ถืองานของคุณปอมเนี่ยก็จะได้ ก็จะได้อ่า whitelist ด้วยนะครับก็คือถือว่าเป็นผู้ที่สนับสนุนคุณปอมมาตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับ อ่าแล้วก็ที่สาม สี่ ห้าเนี่ยก็คือจะเป็นการที่บอกเขาบอกว่าเขาจะแบ่ง whitelist spot ไปให้กับอ่าโปรเจกต์อื่นๆ อย่างที่ผมบอกไปอย่าง Doodle หรือว่าอย่าง Alien Friends พวกนี้เขาจะแบ่งไปนะครับก็นี่คือสูตรสูตรส่วนผสมที่เขาจะสร้าง community นี้ขึ้นมานะครับ อ่าถ้าเราไปดูเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยในห้อง general chat เนี่ยเราจะเห็นคนคุยกันแบบไม่ไม่ไม่หยุดยั้งเลย ทุกคนต้องการที่จะคุยเพื่อให้ได้เลือกเป็นเป็น whitelist นะครับทางทาง moderator ทางแอดมินเขาก็จะคอยคอยดูแลเออคนไหนคนไหนมีการพูดคุย คนไหนมีการช่วยเหลือเพื่อนเขาก็จะอ่า พิจารณาเป็นพิเศษนะครับ อ่า ซึ่งในนี้ก็จะมีห้องคนไทยด้วย ใครถนัดพิมพ์ภาษาไทยก็เข้ามาคุยในห้องนี้ได้นะครับ เนี่ยก็ ห้องคนไทยก็เต็มไปหมดเลยคนไทยก็มามาคุยกันได้นะครับ ซึ่งก็ก็น่าจะมิ้นปลายเดือนกุมภาเหมือนกันของผมก็ มีถืองานของ Imaginary Gang ซึ่งก็เป็นเหมือนเป็นพันธมิตรกับคุณปอมนะครับ คุณคุณซีนาก็เป็นพันธมิตรกับคุณปอม ก็หวังว่าจะได้จับฉลากได้ได้ whitelist ในการมิ้นท์ Three Lander นะครับ ก็คิดว่าถ้าได้นะก็คงถือถือยาวเพราะว่าเป็นงานคนไทย คิดว่าเป็นงานคนไทยโปรเจกต์แรกที่ไปสเกลนี้ได้นะครับ ก็อยากจะสนับสนุน นะครับ โอเค วันนี้ก็ เนื้อหาก็หมดแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำทางการลงทุนเช่นเคยนะครับ แต่ว่าก็ให้ดูเป็น อ่า entertainment หรือว่าดูเป็นการศึกษาก็ได้นะครับ ตลาด NFT อ่าการเล่น NFT ก็ยังใหม่มากสำหรับสำหรับทั้งโลกสำหรับประเทศไทยนะครับ หลายๆคนทุกๆคนทุกๆวงการก็พยายาม แกะกันอยู่ว่า เอ๊ะ มันต้องทำยังไง ต้องหา value ยังไงกับ NFT ก็ ก็ยังคงหากันต่อไปนะครับ แต่ว่าส่วนเราก็นินิยมงานศิลปะก็ ก็ทำกันต่อไปนะครับ Whitelist ก็อย่างที่บอกก็เป็นวิธีการที่สำคัญ แล้วก็ถ้าคนไหนมองในแง่กำไรก็คิดว่ามีกำไรแน่นะครับ ได้ครับนี้ หมดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ใครอยากติดตามก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ Discord ลิงก์ใน Discord ข้างล่างแล้วมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ